นี่ครับเป็นแฟนครับหลังชกของที่ โจ ณัฐวุฒินะครับก็มี เหล่าบรรดา FC ครับแฟนๆมา รอถ่ายรูปครับเรียกว่าเป็นซูเปอร์สตาร์มวยไทยคนหนึ่งเลยครับสำหรับพี่โจณัฐวุฒินะครับ วันนี้ก็ ต่อยชก บนเวทีนี่สนุกดุเดือดมากๆครับ กับ ลุกกับนักชกต่างชาติครับ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศของ ศึก ONE Fight Night หลังชกครับก็จะมีเหล่าแฟนๆ FC ครับ มารอร่วมถ่ายรูปขอลายเซ็นกันเป็นจำนวนมากครับแฟนมวยครับ วันนี้ต้องบอกว่ารูปเกมนี้เดือดจริงๆครับ หลังชกนี่ มีคอมเมนต์จากแฟนมวยครับบางส่วนก็บอกว่าแม่น่าเสียดายครับ อันนี้นี่ ไม่มีโอกาสครับ ได้โบนัสนะเพราะว่าหลายคนก็มองว่า <laughs> คู่นี้นี่ บอสชาตรีไปเข้าห้องน้ำหรือเปล่าครับเลยลืมให้โบนัสคู่นี้ครับก็ว่าไปครับ ก็เป็นบรรยากาศที่น่าขนลุกแล้วครับแฟนๆครับพอหลังชกเสร็จก็มีเหล่าบรรดาแฟนมวย FC ครับมารอถ่ายรูปครับ ปกติเราจะเห็นแต่ศิลปินดารานักร้องครับ ที่มีบรรยากาศแบบนี้แต่นี่มาถึงจุดนี้แล้วครับมวยไทย ก็มีมารอถ่ายรูปครับ ก็ถือว่าต่อยกันสนุกครับวันนี้ศึก ONE ลุมพินีเอาไม่ใช่เป็นศึก ONE Championship กับ ONE Fight Night 17ครับน็อกกันเกือบทั้งรายการจะมีแค่คู่ของพี่โจ ณัฐวุฒิครับคู่เดียวที่ต่อยแบบครบยกครับนอกนั้นเนี่ยทั้งรายการครับ น็อกรวดครับแหมเรียกได้ว่าเดือดจริงๆครับวันนี้ฮะ เมื่อสักครู่พี่โจก็ให้สัมภาษณ์นะครับหลังชกก็บอกว่าวันนี้นี่ยอมรับครับคู่ชก มาแกร่งจริงๆครับก็โดนเยอะครับแต่ว่าคู่ชกนี่หัวจิตหัวใจดีครับยืนอยู่ได้ก็ถือว่าสุดยอดจริงๆครับ ดูบรรยากาศรวมๆครับ เนี่ยวันนี้คุณโจโจ้อิมมอร์ทัลครับ ก็มารอถ่ายรูปด้วยครับ พี่วันนี้ครับ โอ้ยเอาว่ะ สุดยอดครับ เชียร์จนเหนื่อยเลย
เชียร์กันหน่อยนะครับ
พี่วันนี้ครับพี่ ครับพี่ไปกันครับ วันนี้มี รอยนิดนึงครับที่บนใบหน้า โจเป็นไงบ้างวันนี้
ก็ คู่พี่โจนะครับ เดือดมาก น่าจะ เป็นคู่ที่เดือดที่สุดของวันนี้เลยครับผม
แล้วเป็นคู่เดียวด้วยนะที่แบบว่าไม่มีการน็อกเอาท์เกิดขึ้น
คู่เดียวที่ ครับและเป็นคนไทยคนเดียวที่ชนะคะแนนในวันนี้ด้วยครับ
กอบกู้เอกราชได้
ครับใช่
วันนี้นี่ โดยส่วนตัวโจ้คิดว่าคู่ไหนนี่เดือดสุดนะในรายการ
เดือดสุดคิดว่าน่าจะเป็นคู่พี่โจกับ คู่เอกก็เป็นมวยรุ่นยักษ์ต่อยกันเสียวมากเลยเวลา ออกอาวุธกันทีหนึ่งครับ เสียวมากเลยครับ ก็น็อกกันเกือบหมดเลยครับวันนี้ ครับผม
อันนี้มาจากภูเก็ตเลยครับ
จากภูเก็ตเลยครับ
โจโจ้อิมมอร์ทัลครับ วันนี้ก็มีเซียนวีเป็นไงวันนี้เชียร์ติดขอบอีกแล้ว
ติดขอบสนามเลยครับผมวันนี้
เห็นบอกว่าวันนี้นี่ให้ทีเด็ดมาทั้งรายการนี่ ราบคาบ
คราบข้ามแน่นอนครับผม
ชนะรวด
ตรงทุกตัวครับผม
ตรงข้าม
ใช่ครับผม
เรียกว่าเชียร์เกือบไม่ขึ้นนะดีบอกว่าคู่นี้นี่แบบว่าคู่ของพี่โจบอกว่าขอไม่เชียร์พี่โจไม่งั้นจะแพ้
ใช่ครับผม
ถึงขั้นนี้แล้วนะฮะ โอ้ ยอดครับโอเคครับผม
ครับผมขอบคุณครับ
นะครับ เนี่ยโอเคครับเจอกันครับผมเจอกันครับ ก็เรียกได้ว่ามาดูมวยด้วยกันครับแล้วก็ เชียร์คู่ไหนก็แพ้กับทั้งรายการครับวันนี้นี่ครับมีทั้ง มีชาวต่างชาติคนไทยครับมา รอถ่ายรูปกันเป็นจำนวนมากครับแฟนๆครับ ก็ว่าถือเป็น ภาพบรรยากาศดีๆของวงการมวยไทยนะครับเราไม่ค่อยจะเห็นบรรยากาศแบบนี้มานานแล้วฮะที่แบบว่าเห็นนักชกเห็นนักมวยครับ มีแฟนๆมี FC ครับมารอถ่ายรูปเป็นจำนวนมากแบบนี้ครับ แหม่ เรียกว่าเป็นซุปตาคนหนึ่งเลยครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
นี่เป็นบริเวณด้านหลังของสนามมวยลุมพินีครับแฟนๆครับเดี๋ยวขอให้ดูให้เห็นบรรยากาศด้านหลังเพราะบางคนอาจจะไม่เคยมาว่าแบบ เวลาที่มา ดูมวยแล้วเดี๋ยวจะมาขอถ่ายรูปกับนักมวยนี่มาตรงไหนยังไงครับแล้วก็ออกมาบริเวณด้านหลังครับ แล้วก็จะ มี ก่อนขึ้นทางขึ้นครับ อาคารจอดรถครับบริเวณด้านหลังก็จะมีจุดที่นักมวยเนี่ยออกมาให้ แฟนๆถ่ายรูปด้วยครับ พี่โจก็ตอนสัมภาษณ์อยู่บอกหิวข้าวครับ พอออกมาเจอ FC นี่ไม่รู้ว่าตอนนี้โรคกระเพาะถามหาแล้วหรือยังครับ ก็เดี๋ยวคอมเมนต์มาคุยกันครับแฟนๆครับชื่นชอบคู่ไหนในรายการศึก One Fight Night 17 เนี่ยฮะ ก็ คอมเมนต์ก็มาพูดคุยกันใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ก็ โดยส่วนตัวผมมองว่าเดือดจริงๆครับรายการวันนี้นี่น็อกเกือบทั้งรายการครับ ก็เดี๋ยวอีก ครั้งหนึ่งเดือนหน้าครับศึก ONE Fight Night 18 ครับ จะเป็นซุปเปอร์เล็กครับ กับอิเลียสมามูดีครับเป็นการป้องกันแชมป์คิกบ็อกซิ่งรุ่น ฟลายเวทของซุปเปอร์เล็กครับ135 ปอนด์ครับวันที่ 13 มกราคมครับ ก็เนี่ยฮะ ผมเชื่อว่าวันนั้นน่าจะมี บรรยากาศที่แฟนๆ FC มารอ ถ่ายรูปแบบนี้แหละครับ แต่วันลุมพินี 46 ตะวันฉายซุปเปอร์บอลในช่วงกลางคืนนะผมว่าน่าจะมีแหละฮะน่าจะมีช่วงที่ นักกีฬาออกมาถ่ายรูปกับ แฟนๆแบบนี้ฮะแต่ว่าอาจจะมืดๆหน่อยนะเพราะว่ามันช่วงกลางคืนนะครับแต่ถ้าเป็นต่อยช่วง ONE Fight Night ก็จะเป็นกลางวันแบบนี้ก็จะมี FC แบบนี้แหละครับผมมารอถ่ายรูปกับ นักมวยซุปเปอร์สตาร์ของเรานะครับ ผมต้อง ขอลาคุณผู้ชมไปเท่านี้ก่อนนะครับแฟนๆเดี๋ยวถ้ามีโอกาสครับเดี๋ยวถ่ายบรรยากาศหลังเกมแบบนี้ครับไปฝาก แฟนๆอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยวขอตัวไปพักผ่อนก่อนนะฮะผมก็ ลุยงานมาตั้งแต่ ศึกวันลุมพินีเมื่อคืนแล้วครับ เรียกว่ามาต่อช่วงเช้านี่ ทรหดจนพอสมควรเหมือนกันครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมด้วยครับฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง YouTube คนคอมวย Official ครับ ผมแอดมินบีมนะฮะลาคุณผู้ชมไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ